อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้กับพบกับรายการแอมมอนจะกินนะครับ วันนี้กลับมาแอล บ้านอะไรนะ
บ้านไห้ของแคมโว
ไอแคมโว
ฮะ มากินกับเพ
อ่า ครับ
จวนมาแอลเอ็มจวนกินกับที่อ่าที่สวนแคมโว
อ่าครับ
บ้านงี้เท่าครับอำเภอสะเมิง
บ้านงิ้วเท่าอำเภอสะเมิงนะครับ
ครับ
วันนี้แกมามาแอลให้มาดูบรรยากาศของอ่าบ้านของให้ของไอแคมเนาะ
ครับ ไอ้แคม
อืม
ขับมาดูทิวทัศน์บรรยากาศอันสวยงามนะครับ
อืม
แล้วก็มาดูการเกษตร
อืม
เกษตรสมบูรณ์แต่เพ่นะ
อันนี้ อันนี้ใส่มานี่กลัวหนาวกะ
โอ้หนาวอะสะเมิงมันหนาวละ
สะเมิงนี่หนาวอันนี้
หนาวละ
อันนี้เตรียมมานอนเนาะ
เตรียมมานอนนะวันนี้จะนอนเพเลย
โอเค อันนี้วันนี้ผมก็มากับพ่อครูแซมนะครับ วันนี้มาถ่ายอ่า ถ่ายงานถ่ายงานกับของลุงแซมแล้วไปละ
ครับแล้วละมาสองรายการ
อืมแล้วไปละ ครับมาสอนกันวันนี้ก็เลยรวดถ่ายเอ่อบรรยากาศเก็บบรรยากาศนะครับ ตอนยามเย็น อันนี้คือดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป
ครับผม
อันนี้เขาปลูกดอก ดอกไงปอดดอกดาวเรืองกะ
อันนี้ถ้าว่ากำมือว่าดอกคำพูจู้
ฮะ
ดอกคำพูจู้ แต่ชอบเป็นมันจะเป็นดอกมงคลนะ ดอกมงคลหมายความว่าจะเป็นสสสจกับผู้หลักผู้ใหญ่มาบ้านเราเนี่ย
อ๋อ อ่า
เขาด้วยมากจะแปลงงานเนี่ยเป็นพวงมาลัย มันดาวเรืองรุ่งเรืองนะกะ
อืม อ่า
บ้านเราว่าดอกคำพูจู้
เนี่ยครับนี่ก็เป็นดอกดาวเรืองงามขนาด
ดอกดาวเรือง
ครับ อ๋อ
ดอกคำพูจู้เนาะ
อืม เนี่ยครับพอวิวทิวทัศน์นี่งามขนาดนะฮะสวยขนาด อืม อ่า นี่นะครับ อืม อันนี้อยู่ในไร่ในสวนนะครับ งามขนาด
ไม้แอลมอนจนกิ่งที่เสมอนี่ที่ยังมีเยอะแยะอยู่อันที่มันงามๆนะ
ครับ
นะแต่วันนี้เขามากินกันเพะที่ให้แคม
อ๋อแม่น
มาจวนกันกิน มาจวนกันเนี้ยมาจวนกันทำ
อืม
หลังจากเขาว่างงานจากการถ่ายคลิปแล้ว
อืม
ตะกี้ก็ถ่ายคลิปสองหนุ่มชิงนางไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็มาถ่ายคลิปแอลมอนจนกิน
อืม
อ่าของช่องของช่างอูนะช่องแอลมอนจนกิน
อืมฮึ
ครับ ถ้าได้ก็ช่วยติดตามนะครับ
นะครับเดี๋ยวก็จะปากันเดินขึ้นไป
ครับ
อ่า บนห้าง
ไปถึง ครับ ไปที่ที่พัก
อืม ที่พักบนห้าง
อ่าที่พัก ที่พักนี่ มันมีหลายอย่างบางคนก็เขาว่าเป็นห้างบางคนก็ว่าเป็นจูบ บางคนก็เป็นเพิงเนาะ
อืม อืม
ถ้าเพิงนี่มันเพิงนี่มันเป็นของ
เดินขึ้นดอยหน่อยนะครับ
อ่า ออกกำลังออกกำลัง
ออกกำลังอ่ะ
ออกกำลัง
เดี๋ยวนี้หอบหอบนะ
หิวแล้ว
ออกมาแล้ว
เป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยากนะครับ
เมื่อคืนก็บอกจะตก
อันนี้ยามแลงอันนี้ตอนนี้ประมาณหกโมง หกโมงเย็น อันนั้นอย่างน้ำเหรอ แล้วน้ำนี่มาจากไหน
หมอหัวต้นตาลกันคอ
เฮ้ยตามมาขึ้นพอเหรอ อันนี้เป็นครูอย่าง น้ำมาจากไหนจากนี่กะ
อ๋อมาจาก นี่ไง
โอ้เป็นขูดอันนี้ไว้ให้ อ๋อนี่เป็นน้ำซึมมาจากเอ่อดอยนะครับ
เนี่ยน้ำซึมจากลำธารแล้วก็เก็บไว้ที่นี่ แล้วก็ใส่ต่ออย่างนี้แล้วมันก็จะลงมา
อ๋อ อยู่บนดอยมีน้ำซึมน้ำอันนี้นะครับนี่
นะฮันดอน้ำจากลำธารมันต่อไปนู่น น่าจะบนเขาปะเนี่ย
อืม อันนี้ใกล้นำทางนะครับ ต้องอันนี้เป็นที่นอนกะอันนี้ครับอันนี้
อ่ะ เนี่ยปูซาดเนี่ยน่ะ
<laughs> ปูซ่าอย่างกะ
เออเนี่ยมันก็จะได้แล้วเนี่ย
อ๋อเอออันนี้เป็นเฟียงเข้านะฮะ
อยู่ได้หลายคนเลย
เออ
ตัว
โห
แต่เกี่ยเกือบหล่นละผ้าห่มมันปากกามันก็หล่นละ แต่เกี่ยในรถนั่น ไม่แคม
อันนั้นก็จะเป็นสาวน้อยเสมิงนะครับเนี่ย สาวน้อยสาวงามนะครับน้องนุ่นน้องกวางน้องครีม วัยรุ่นดีกว่าวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่นว่ะ <laughs> โอ้
เหมาะ
ว่าโซไอ้แคมโวไฮโซล้านนานะครับ เจ้าของสถานที่นะครับปามาเอล ดีดซึ้ง สบายใจนะครับนี่ครับ สไตล์ไอ้แคมโวไฮโซล้านนานะครับ จากแซมจูเนียร์ วิวบรรยากาศโคตรได้ วันหน้ามีไข่มาแอลนี่ แนะนำสถานที่ได้เหรอ
อ๋อ อันนี้เป็นไร่ของอาวันแคบูไฮโซล้านนาครับเป็นไร่อาบันเทิงนะครับ
อ่า ก็ไงวัยรุ่นเนี่ยครับอันนี้สาวน้องสาวแคมนะครับน้องคิมคนงามนะครับเนี่ย นี่ อันนี้อันนี้วัยรุ่นอันนี้วัยรุ่นนะครับเอ้ยเลยเออเลย อันนี้วัยรุ่น
เลยเด้อ
อันนี้น้องกวางนะครับ น้องกวาง อืม อันนี้เอามาทำอย่างไรเนี่ย
นี่เราจะมาหลามอีหวกกันครับ
อืม
หลามอีหวกครับ
ลามอยู่หัวกะเออ
อันนี้เราจะหลามอีหวกอีบุมนะครับบอกนี้เราจะหลามเอาอีบุมเข้าใส่ในในนะครับ
อืม
เราจะหลามไฟกินแบบธรรมชาติครับผม
อืม
ผมเดี๋ยวรอเรือรอดูรอชมต่อไปครับผม ฟังเสียงที่รวดด้วยเนาะต้องฟัง
อืมตรวจเลยตรวจเลย
นี่ครับหวกได้มาสดๆเลยนะครับ
ลองไปมา
อันนี้คือเป็นบอก
กลัวประสาทไม้ไปได้
ก่อน โอ้ทราบกะ
ไฟกับหันว่าไฟมาส่องล็อกป่ะ
จะไฟแฟตนะแก
มามีเนี่ย หมดตู้หมดจานเนี่ย
นี่มันมีเครื่องเนี่ย
เอออันกะ
อ่าใส่แล้วก็นี่ฮะได้ใส่หั่นอ่ะ
สุกแล้วเนี่ย
ก็ของงูไปเลย ลงมาเดียวนี่อะ
กินได้ละป้าหน่อย
ให้แก่ไปหน่อยกะ
นี่นูนี่นี่ ครับตอนนี้ก็เกียมพร้อมแล้วนะครับผมแคมโวไฮโซยูเท่าตอนนี้เอาเกียมหลามบอกอีปุ่มนะครับผม โลโลโลเสียงกล้องดีครับถือว่าผ่านนะครับฟังเสียงฟังเสียง ว้าผ่านเข้าผ่านเราจะมาหลามอีหัวกบหรือว่าอีบุมนะครับในนี่นะครับเดี๋ยวลอง ชมไปครับอีบุมรอได้เลยครับผมนี่นะครับคือ
อ่า
เออ
อันนี้เอาเอาเอา
ยัง
หลาม
เอา อันนี้ก็คือเอามาหลามในหม้อก่อนเนาะ
ครับผมมาหลามในหม้อพร้อมว่าลวกลวกเซิบๆก่อนนะครับผม
อ่าลวกลวกซุป
อันนี้แบบสมัยใหม่เนาะ
สะดุ้งก่อน
อ่า
สะดุ้งนะครับแบบลวกสะดุ้งของอันอ่า
อันนี้ประยุกต์ประยุกต์
อีปุ่มนะครับ
อืม
อ่านะครับผมอันนี้เราก็จะ
ดา
คือมันสาบกินไม้นะครับสาบกินไม้สาบกิน
ให้มันแสบกินไหมให้มันหอมหน่อย
หอมกินแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับมันก็ข้าวหลามมาเนาะ
อืมถ้าตั้งบอกไม้มันก็มีเวลาน้อยเนาะ
สาบกินไม้ ครับเพราะว่าตอนนี้จะตั้งบอกไม้ลวดเลยมันก็มีเวลาน้อยนะครับแต่อยู่ในห้วยในป่าแต่เราจะกินในแบบบอกหลามนี่เลยนะครับ
อืม
อันนี้คือวิธีลัดเด่งด่วนเนาะเพราะคนรอหลาย
<laughs>
ได้แล้ว
What is it?
ฮะฮะ โหอันนี้จะรวบอันนี้รวบแล้วก่อนแล้วเนี่ย นี่รวบลาดก่อน
อันนี้เจ๊น้องก็จะกินก่อน
อ่ามาได้ละน้ำลายปุแล้วมาได้
ได้ละ
เอาเอาได้เงี้ยงคำนอกกับตังคำน้อยกับพี่น้องอีกทีฮะ
น้ำลายเป็นพวกแล้วครับอ่ะนี่ปอแล้วเนอะอ่านี่เงียงใส่เลยไปด้วยระแตะฮะ
เงี้ยงเอาเพี้ยเงี้ยงเอาเพี้ย ไม่ใช่เงี้ยงห้าเป็นไหนบอกอ่ะใช่ชอบปากอ่ะ
ได้ของ นะครับ ตอนนี้นะครับเอาก็
เออเนียงแน่
อ๋อต่อแซบกินบอกไม้นะครับหลามนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะ
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปิ้นทายอยู่ทายอยู่เอาหลัวใส่กับนี้เพื่อมันหุมข้าง
เอาถ่านใส่บอลเนี่ย
อืม
เอาลูกเอาทานใส่ก็ได้ลูก
อืม ที่จริงมันก็สุกแล้วเนาะแล้วก็ทีนี้เขาก็เออเออมันหอมอันนี้หน่อย
เอาได้ก็ได้แล้วมันจะฮ้อนก้นอย่างเดียวถ้าว่าเป็นเปลวแล้วมันหูขึ้นมาฮ้อนหลายฮ้อนบน
นะครับ
มันก็จริงมันสุกแล้วยังก็ได้
เราจะทำเมื่อมัน เราจะทำให้มันแบบ
หอม
หอมกินไม้เห็นหน่อยนะครับผม
อืม
พูดถึงว่าของลำนี่ยากหน่อย
มามามาเนี่ยมันจะ
อันนี้ใกล้สุกยังครับ
หอยเก็บก่อนเลยเตะใส่เนี่ย
ครับผมอันนี้ก็
ได้ได้ได้กินแล้วเนาะ
ใกล้ละใกล้ละ
ป้าน้องนุ่นชำนาญด้านการดัง
จับกลิ่นหอมสดช่วยแล้วนะครับ ตอนนี้
ด้านการจูดกะ
แต่ว่าวันนี้ไฟมันอ่อนไปหน่อยนะครับเราก็ต้องมาเพิ่มเพิ่มมันก็เพิ่มเติมอเมริตี้นะครับเพิ่มไฟหน่อย
อืม
ไม่เจอกันนะ
ดูวิธีการเร่งไฟนะครับ
แบบบะเกาครับผมเรื่องไฟ
อัจฉริยะมาก
<laughs>
นากาได้ทำน้อยนี่
เมื่อก่อนนี่พวกเราเอาใบไม้หวกใบหกนะครับ หลวงอ่ะนะมาฟัดหวีนี่นะฮะเร่งไฟแล้วครับผม
แกเลย
ว่ามันดับ
เดี๋ยวไปลากคอกันมา
เป็นการเร่งไฟครับ
เฮ้ยบอกข้ามพอ
มีมือแช่มช้อนนะครับถ้ามือแช่มช้อนแบบเต้นทำมาได้นะครับเนี่ย
ห้ามไม่ได้หนุ่ม
เพราะว่าอันนี้นี่มันแห้งหรือพัดลมหมดอันนี้นะ
โอ้ยแต่เขา
มันนะเบอร์ห้าแล้วเนี่ย
แก้วก่อน แก้วก่อนเดี๋ยวไหม
นี่พัดซอบลูกโยกโยกนะครับผมปัดโท แห้งอย่างนี้มันมีนายละ ลามของเฮานะครับก็ติดสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อันนี้สุกแล้วเหรอครับ
สุกแล้วครับสุกแล้วครับพอจากนะครับจากตะลุ่มนะครับนี่ นี่นะครับ
อ่า
อ่าสุกเรียบร้อยแล้วครับ ขอนักแกอยู่นะครับ
ไปเตรียมตัว
ก็เดี๋ยวเขาจะเอาใส่ใน ถ้วยเขากินกันเลยนะครับ อ่ะวันนี้ มีแล้วครับผมเดี๋ยวมาใส่ถ้วยกันครับจะพอมันจะงามมากได้ครับผม
เอาวาง หมดแล้ว
อืมหอมเข้ามาหน่อยเนาะ
ครับผม โอ้ยหอมติดบอกติดไม้ครับ
ไง
อ่าควรไม่ออกอยู่ครับนี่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 ท่อละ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 
ไม่ว่าจะกิจกรรมไหน
อ่ะ
อะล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 ะ อ่าลำอย่างนี้นี่แบบ ครับผมนี่นะได้แล้วครับ อ่าลองดูในหม้อครับเป็นในห้องครับ
โอ้น่ากินขนาดนั้น
อ๋อนะครับนี่สายยงยงครับเนตโต้น้ำสายยงยงเนี่ยแหละคือน้ำที่เขาจากบอกไม้นะครับผมจะสะอาดสะอ้านเอียเป็นพิเศษนะครับ
อืม
อ่ะหอม
อืม
กลิ่นหอมไม้หอมคุณ หอมติดบอกติดไม้นะครับ อย่าลืมนะครับผมลองเนี่ยพอแล้วคุณจะติดใจครับผมแต่เนี่ยมาจ้างระวังไม่ครับ
ไปไปจิ้มกันเลยครับ
มาจิ้มกันเลยนะครับเชิญครับนี่ครับลามไปปุ่มนะครับผม ผมได้มาตาแล้วครับนี่นี่ยั่วยั่วเลยครับผม ขาวขาวใสๆนะครับนี่ ครับผมสุดยอดครับวันนี้อร่อยแน่นอน รับรองนัวนัวยั่วยั่วๆเลยครับ
เนี่ยครับ อันนี้แหลมแหลมหวกแหลมไอ้เหรอแหลมแหลมห้องอ๋อ
อีปุ่มแล้วมีปุ่มแล้วมีปุ่ม
อีปุ่ม
อีหวกโลเอียนโกน
แหลมปุ่ม นี่ลองจิ้มพอนะครับ อันนี้กินครั้งแรกในชีวิตนะครับเนี่ย
กินแล้วจะติดใจ
อื้อหือมันนิ่มๆนะ
ครับผมรสชาตินิ่มๆ
นิ่มๆลำๆรส รสชาติแบบ
ตัดข้าวด้วยกันอ่าเพราะว่ามาหอมนะครับผมเพื่อเพิ่มความรสชาติมันนะครับ
อืม เหมาะขนาด โอ้อีต้องกินบ่อย
<laughs> แต่บอกแต่ของแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
ๆเออแม่
ขาดจะขาย
ครับผมก็บอกเข้าในดอยนะแต่แต่บอกค่อยได้กินนะครับ
ตะกี้นะขาดจะขายอย่าง
นี่ครับ อันนี้อันนี้ลุงถึงตาลุงแซมจิ้มครับ
อีปุ่มยั่วยั่ว
อืมอืมได้ป่ะ
โอ้เยี่ยม
เยี่ยมเลยอ่ะ
เยี่ยมมันมีขายเนี่ย
อืม
นอกจากคนพื้นเบื้อพื้นบ้านท้องที่ ที่ไปซ่อหากินเอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เจ้าน้องจิ้มนะครับ
รับรองความอร่อยค่ะนี่นะคะนานปีมีหน
อืม
ไม่ค่อยจะได้กินนะคะ อันนี้ของป่าของดอยนะคะ รับรองค่ะ ใครไม่กินกินเองค่ะ
นี่ครับผบ
อ่าแต่เริ่มเก้าเริ่มเง่ากันเนาะทำไมเขาฮ้องว่าอีปุ่มหรือว่าเขาจะฮ้องว่าอีโอน
ผบเจ๊น้อง
สุดยอดอร่อยมาก
พ่อแม่ของมันก็คือเป็นอ่าเป็นสัตว์ประเภทน้ำหรือจะเป็นประเภทกบ
อืม
พึ่งน้ำพึ่งบก
อ่าคือน้ำพึ่งบกครับ
อ๋อ อืม
อันนี้ไม่ใช่ว่าเกี่ยวว่ามีบุญและวาสนาไม่ใช่อย่างได้กินไม่ใช่นะถ้าว่าไม่ใช่เป็นคนมันเฮือกล้วยป่า
อืม
ถ้าว่าเข้ามาถึงขนาดนี้นะมันจะไม่กินเพราะว่าสัตว์พวกนี้มันจะไม่อยู่ในห้วยลึก
มัน มันเป็นของหายากเนาะ
ครับหายากมันอยู่ในห้วยลึกครับ
อืม โอ้เหมาะขนาด นี่ก็จะเป็นตำส้มของแม่ครัวที่ทำอันนี้วันนี้ อันนี้ทีมงานแซมจูเนียร์นะครับ วันนี้
ที่มาแซนจูเนียร์
กะ กะแอมม่วนจุนกีนะครับพอดีมาเอ่อสั่งสรรค์สังสรรค์กันเล็กน้อย หลังจาก อ่าที่ อันนี้มาแล้ว
อ่า
หลังจากถ่ายงานเสร็จอืม
ครับ
เก็บมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศที่ผมได้เก็บบรรยากาศให้ดูรอบๆหลายนะครับ
แล้วนายก็เป็นเจ้าของช่องของจนมีอ่าแอลมอนจนกินก็เลยมาจวนมากินแท้
อืม อืม
แต่กินนี่ยาก็กินแล้วครับกินลาบควายลาบหมูลาบอย่างลาบปลาลาบเก๊กอย่างกินทั้งหมดแต่ว่าอย่างอย่างเดียวนะครับตัวเนี้ยคืออีโอนนะอีโอนหลาม
อืม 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 วันนี้เออการเนี่ยครับ เดี๋ยว มันมีหลาย ๆ อย่าง มีข้าวหลาม มีอย่างนี้ในตัวเนาะ
ครับ ครับ
อืม วันนี้ก็
อัน
ฮะ
อันนี้เป็นอีหวกหลาม
อ่า
อันปุ๊บจะเป็นข้าวหลาม
อืม
ครับว่าข้าวใส่บอกไปอ่างไฟนี่คือว่าเป็นข้าวหลาม
อืม อืม อืม
อันนี้ใส่บอกอ่างไฟก็คือว่าเป็น อีโอหลาม
อืม
ถ้าเอาป่าใส่ในกระบอกก็คือป่าหลาม
อืม
ครับคำว่าหลามนี่มันคือเอาใส่กระบอกไม้ครับ
อืม
กลิ่นมันจะหอมมามาด้วยในกระบอกไม้
อืม
กลิ่นไม้มันจะออกไม่ดิบเนอะ
อืม ตะกี้เราเอาลวกก่อนเนาะ ลวกให้มันแบบอันนี้ไปก่อน เพราะว่าถ้าอันนี้มันจะได้กลิ่นจ๊ะ
อ๋อ
เอ่อ กลิ่น กลิ่น
ครับ
มันจะช้าไปหน่อย อ่า
ถ้าว่าตามปกติแล้วเขาจะบ่าทึ่งถูกไฟเลย
อืม
แล้วเขาตั้งเอาใส่บอกเนี่ยเขาเขาจะบาต้มให้ก่อน
อืม
เพราะวันนี้ว่ามันคือว่าประยุกต์หน่อยมันมันเร่งรัดหน่อยอ่าเพราะว่าไปถ่ายงานมาครับเวลามันมีน้อยเนาะ
อืม อืม สักกำก็
ครับ
จะขอตัวสั่งๆกันก่อนจะนั่งอู้นั่งอะไรอย่างกันก่อนว่าเรื่องของทีมงานแซมจูเนียร์
ครับ ครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวขอขอบคุณสถานที่กับไอ้แคมไอ้แคมเพลงเหรอไอ้แคม
ครับครับอันนี้เจ้าของสถานที่
ทีนี้เดี๋ยวขอบคุณสถานที่เดี๋ยวสักกำกับนี่เดี๋ยวเขาเอทำอันนี้
อันนี้เจ้าของสถานที่
อ่ะนี่
อ่ะมากลางเลยเนาะ
อ่า
ครับผม
อืม
ก็อย่างที่ป้ากันตะกี้นะครับสวัสดีครับแนะนำตัวกำผมแคมโว
นะครับ ไฮโซล้านนา
ไฮโซล้านนานะครับผมวันนี้ก็มีของกินของเกี้ยวอะไรร่มเปรี้ยวเกมหวานนะครับของกินของแตนมากมายหลายล้ำนะครับผมเพราะว่าจะเป็นฮักคอจ้างก็มีนะครับผมมันจะจ้างเป็นตัวเนาะอันนี้
อ่า อืม <laughs> คอช้างเออ
นี่เป็นคอจ้างไปได้นะครับ
อันนี้ก็อันนี้ฮะคอสิงไว้กำเงี้ย
อ๋อฮักคอสีไปกำนะกะโอ้โห
<laughs>
ตะกี้กันเจ้าแหมกำมาฮักคอสมุนไพร
อ๋อคอศูนย์ไว้
<laughs> สมุนไพรแซงซุน <laughs> นะครับผม
<laughs> เอาเสียงศูนย์โอเค ก็ถ้ามีโอกาสเวลาว่างๆถ้าอยากจะมาแอวบ้านบ้านเอ่อสะเมิงเอ่อบ้านงิ้วเฒ่านะครับงิ้วเฒ่านี่ก็นี่แนะนำมาให้ไอ้แคมเลยนะครับไอ้แคมโบ
ครับผมไร่บันเทิงศิลป์นะครับผม
เอ่อบันเทิงศิลป์
มีมดนะครับไว้เป็นดนตรีเครื่องเสียงนะสุดยอดแน่นอนครับผมอันนี้กับแปลงอันนี้นะครับฮานนี่กำลังแปลงแล้ววันนี้นะครับแต่ก็ยังแล้วบัดแต่เตื้อนะครับ
บรรยากาศอี้เลย อืม
มันจะแปลงฮานนั่งล้อมรอบนะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับจะพอชื่นชมนะครับเพิ่นฮ้องว่าทะเลหมอกเนาะในทางเหนือของเรานะครับผม
อืม อืม อืม
อยู่ตั้งใต้ใกล้ทะเลน้ำแล้วปุ๊บมาตั้งพีแอลทะเลหมอกที่สะเมิงเจียงใหม่บ้านงิ้วเท่าไร่บันเทิงศิลป์ได้นะครับผม
นะครับวันนี้ไอ้ม่วนโจกินกับแซมจูเนียร์
ครับครับ ครับ
ขอปิดกล้องก่อนลาก่อนนะครับ
ลาก่อนครับ
ขอบคุณนะครับผมครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
จะยกโชดต่อแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ